ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารีวิวหมัดสายฟ้าแล้วก็หมัดมังกรเพลิงตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็มีข่าวหลุดมานะครับน้องๆว่าจะได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับเนาะว่าได้ฟรีๆจริงไหมนะครับเนาะข่าวหลุดมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะทักเข้ามาถามพี่เยอะมากนะครับน้องๆแล้วก็หมัดจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับน้องๆก็คือคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับหมัดมังกรเพลิงนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของหมัดสายฟ้าด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะว่าจะมี skin หมัดตัวใหม่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเราก็จะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับเนาะว่าจะเข้ามากิจกรรมแบบไหนนะครับเนาะจะได้ฟรีจริงไหมนะครับน้องๆคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่นะครับที่เป็นแบบว่าสายฟรีไม่เคยเติมไม่มีเพชรเลยนะครับน้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หมื่น คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า สามร้อย บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าควักกระเป๋าตังค์ตัวเองทำขึ้นมาเลยนะครับน้องๆก็คือเติมบัตร Garena ให้ เอฟ ซี นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมัดมังกรเพลิงนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาพร้อมหมัดสายฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันแรกก็เป็นทางด้านของหมัดสายฟ้านะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะเป็นหมัดสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสายฟ้าแบบจริงๆนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมเก้าเพชรนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือมีเพชรเก้าเพชรนะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นหมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็นหมัดสายฟ้าเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่แบบว่าชอบสะสม skin มานะครับน้องๆก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆเป็นการสะสมลูกแก้วนะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับน้องๆแล้วก็ดูดันมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบแนวนี้นะครับน้องๆก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆกับหมัดสายฟ้าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนนะครับเนาะอยากได้เลยนะครับวงน้องเราก็ถามกันมาเยอะมากนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับวงน้องก็คือการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเดือนหน้านะครับเนาะก็เป็นกลางเดือนเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าหมัดตัวนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะไม่ได้อัปเดตเข้ามาแค่หมัดเดียวนะครับเนาะก็คือหลายคนถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะว่าหมัดมังกรเพลิงนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนนะครับก็เป็นทางด้านของหมัดตัวนี้นะครับเนาะเขาเรียกว่าหมัดมังกรเพลิงนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นเพลิงไฟแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะในที่แจกให้ฟรีๆตรงนี้นะครับวงน้องก็คือแบบว่าแจกให้ฟรีๆสำหรับสายเติมนะครับเนาะก็คือใครที่เติมเพชรครบห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็รับไปเลยนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดมังกรเพลิงตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็คือเป็นไฟออกมาแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นหมัดมังกรเพลิงนะครับที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะที่แบบว่ามีความเท่นะครับเนาะแล้วก็มีความอลังการมากๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าห้ามพลาดนะครับเนาะเติมแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็รับไปเลยนะครับสำหรับ skin หมัดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับวงน้องก็สะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะแต่อย่าเพิ่งเติมนะครับวงน้องก็คือสะสมตังไว้ได้เลยนะครับเนาะวันไหนอัปเดตเข้ามาเพิ่งเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องก็คือวันไหนอัปเดตเข้ามาค่อยเติมละกันนะครับเนาะเพราะว่าหมัดตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกฟรีแบบสายเติมนะครับเนาะก็คือเพชรเราไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะแถมได้ skin หมัดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นหมัดมังกรเพลิงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็สุดมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องเรื่องเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะสำหรับเรื่องเอฟเฟกต์นะครับวงน้องก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นไฟแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คล้ายๆหมัดไฟนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เอฟเฟกต์เยอะขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากนะครับวงน้องก็คือถ้าเต็มสิบนะครับเนาะพี่ไม่หักเลยนะครับวงน้องเพราะว่าสวยจริงๆนะครับเนาะสำหรับหมัดมังกรเพลิงตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับวงน้องกับหมัดสายฟ้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีคนขอพี่มาเยอะมากนะครับเนาะว่ามาตอบให้หน่อยนะครับว่าจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับเนาะหรือไม่ได้ฟรีนะครับวงน้องก็คือเท่ากับว่านะครับเนาะหมัดตัวนี้นะครับวงน้องได้ฟรีนะครับเนาะแต่ถ้าเราเติมเพชรค่อยได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องเพราะว่าเพชรของเราไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้อะไรอีกนะครับวงน้องก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมตัวไหนนะครับเนาะอยากรู้ skin หมัดตัวไหนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่รายงานให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มาบอกแล้วกันนะครับเนาะว่า skin หมัดจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็จะสวยแค่ไหนนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่มารายงาน skin หมัดตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าหลายคนถามถึงนะครับเนาะอยากให้รีวิวนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ ความสวยความเท่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาสองหมัดนะครับวงน้องแล้วก็หมัดนึงนะครับเนาะจะได้เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะแล้วก็หมัดที่สองนะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ก็รู้กิจกรรมล่วงหน้าเราก็ได้เปรียบเลยครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีทั้ง SCAR นะครับเนาะ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือลูกซองแปดนัดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องแล้วก็มีปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าทุกปืนจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือมีแต่ skin ปืนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ splash ก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของลูกซองเก่าด้วยนะครับวงน้องก็เป็นลูกซองห้านัดนะครับเนาะที่แบบว่าบวก damage นะครับเนาะแล้วก็อัตราการลั่นมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทั้งเร็วทั้งแรงเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับวงน้องก็คือ เอ ซี แปดสิบนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนโมเดลด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องก็คือลั่นสองนะครับเนาะแล้วก็บวกจอเกาะมานะครับวงน้องแล้วก็ เอ เค ตัวนี้นะครับเนาะก็คือมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของคีคู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแทนตู้กอรอย่อปัจจุบันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของ จี สิบแปด นะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเจาะเกาะเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อัตราการยิงนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของ Lucky Evo ตัวต่อไปนะครับวงน้องก็คือแบบว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะว่า skin ปืน Evo ตัวต่อไปจะเป็นยังไงนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาสี่ skin เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ละ skin โคตรสวยเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครพลาดกิจกรรมตัวไหนนะครับเนาะก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละ skin นะครับเนาะก็คือสวยมากๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะถ้าถามว่ามี skin หมัดตัวใหม่หรือเปล่านะครับวงน้องก็คือ skin หมัดตัวใหม่มีแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาสอง skin นะครับวงน้องก็คือ skin ปืนตัวแรกนะครับไม่ใช่ skin ปืนนะครับวงน้องก็คือ skin หมัดตัวแรกนะครับเนาะก็เป็น skin หมัดสายฟ้านะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็ skin หมัดตัวที่สองนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของ skin ห มังกรเพลิงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าจะอัปเดตเข้ามาสอง skin นะครับเนาะแต่ละ skin มีแต่ skin โหดๆทั้งนั้นนะครับน้องๆเราก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดตัวไหนนะครับน้องๆก็คือรอได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆก็คือเป็นคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย